เฮ้ยโอ้โห
โยทีเดียวดอกเดียว อันนี้สองเซนหกศอก
โอ้ยแขวนอย่างนี้เหรอยาย
เออ
โอ้ย
โชว์เชือกแดงโอ้โห
โคตรเฟี้ยว
หนึ่งเดียวในประเทศไทยอ่ะสีแดงอะครับ
โอ้ยนี่ แขวนอย่างนี้เลยนะ
ใช่วันนี้ครับเราใช้สองเซนหกศอกไปล่าปลาดีกว่า
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเลยดีกว่ายาย
ไปโย ออกไปหาปลากันโย จอดเตะหมาก่อนเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่ต้นโอ้ใจเย็นเดี๋ยวหมาจะเอาไปแดก
อ่ะ แม่ง เออจับปลาก่อนดีกว่า
เออ
เกือบเกือบไปแล้ว
ผมจะกินข้าว
เออมึงไม่ห้ามนะเตะหมาแล้วเออมึงไม่ห้ามนะเตะหมาแล้วไป เออ จอดเลยดีกว่าอี หกศอกสองเซนแหโซ่แดงตูมเดียวพอครับ
ฮึบ เอ้ย อีกนิดนึงก็เข้าบ้านเขาแล้วนะยาย
โอ้โหย้ายการไม่เป็นไรโยทีเดียวดอกเดียว
เอ้ยโอ้โห อุ้ยยาย
โอ้โห
อุ้ยยาย ตุ้มเดียวเลิกกลับบ้านจริงไง